พี่น้อง โอ้ย ทอดไข่เด้อทอดไข่ พี่น้องทอดไข่กินกับปลาจ่อมพี่น้อง นี่นะ ทอดไข่ by Bai Buriram พี่น้องเอ้ย กว่าสิได้กินแต่ละเทื่อนี่พี่น้องค่าแต่คอนเทนต์ ชีวิตอยู่แต่คอนเทนต์พี่น้องมื้อใดบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์มันมาสิตายพี่น้อง กว่าสิได้กิน กว่าสิได้กิน กับ ไหม้แล้วไหม้อีกพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้กินแต่ละเทื่อนะหมู่เจ้า นี่มันบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บก็แซ่บอยู่พี่น้องอืม กว่าสิได้ <laughs> โอ้ย กว่าสิได้แต่ละคลิปนี่เจ้าเนาะ ต้องทอดให้กรอบนะเพื่อนอืม ทอดไข่เจียวให้กรอบนะ แซ่บ พี่น้องก็สิกินกับปลาจ่อมด้วยวันนี้นะคะทุกคน เมนูวันนี้นะคะ อ่า ไข่เจียวนะคะ ข้าวมันนะคะ ข้าวมันไข่เจียวนะคะ กินกับปลาจ่อมด้วยพี่น้อง พอดีพี่ใบมีข้าวมัน ข้าวมันไก่นะที่ทำไว้เนาะเพื่อนๆเหลือแต่ข้าวมันนะทุกคน เออ ก็เลยจะมากินกับข้าวไข่เจียวนี่แหละหมู่เจ้า